ราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับขึ้นอยู่หลายรายการด้วยกันไปรับชมรับฟังกันเลย ราคามันเส้นผู้ส่งออกชลบุรีอำเภอเมืองและบ้านบึง ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ถึง แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล เนินหินหยุดบางปะกงปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์ถึง แปดบาทห้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล บางไทรราคาปรับขึ้นเช่นกันอยู่ที่ แปดบาทสามสิบห้า สตางค์ถึง แปดบาทสี่สิบ สตางค์ต่อกิโล นครหลวง แปดบาทสามสิบ สตางค์ถึง แปดบาทสามสิบหก สตางค์ต่อกิโล ท่าเรือ แปดบาทสามสิบแปด สตางค์ต่อกิโล อ่างทองอำเภอเมืองราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโล ลพบุรี แปดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้า แปดบาทยี่สิบ สตางค์ต่อกิโลจ้ะต่อกันที่ราคามันสำปะหลังหัวพันโรงแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชลบุรีราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ระยอง สองบาทเจ็ดสิบห้า ถึง สองบาทแปดสิบ สตางค์ต่อกิโล ฉะเชิงเทรา สองบาทเก้าสิบ ถึง สามบาทต่อกิโล สระแก้ว สองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ถึง สามบาทห้า สตางค์ต่อกิโล ปราจีนบุรี สามบาทต่อกิโล โคราชราคาอยู่ที่สองบาทห้าสิบห้า สตางค์ถึง สามบาทห้า สตางค์ต่อกิโล กาฬสินธุ์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองบาทหกสิบห้า สตางค์ถึง สองบาทแปดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล มหาสารคามราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สองบาทแปดสิบห้า ถึง สองบาทเก้าสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ขอนแก่น สามบาทต่อกิโล อุดรธานี สองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อกิโล กากแห้งโรงอัดชลบุรีอำเภอเมือง ห้าบาทถึง ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล โคราช สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทต่อกิโล นครสวรรค์ตากฟ้า ห้าบาทสามสิบ สตางค์ต่อกิโลจ้ะโรงงานอาหารสัตว์มันเส้น แปดบาทห้าสิบ ถึง แปดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล มันเม็ด แปดบาทสี่สิบ ถึง แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโล กากแห้ง ห้าบาทหกสิบ สตางค์ถึง ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโล ข้าวโพด สิบสองบาทหกสิบ สตางค์ถึง สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อกิโล แป้งมันสำปะหลังในประเทศราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ สิบห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อกิโล ต่างประเทศ ห้าร้อยห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อตันจ้าปรับขึ้นมาเช่นกันนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย